สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องบ้านสวนมีตังมาพบกันอีกครั้งนะครับ บ้านสวนมีตังนะครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาตัดกระถินให้แพะแล้วก็ห่อฝรั่ง แล้วก็ตอนเช้าแล้วก็ตัดกระถินให้แพะเหมือนเดิมนะฮะ
วันนี้เอา
กระถินให้แพะอยู่ครับ
กระถินให้แพะ
ตอนนี้เราก็เอากระถินให้แพะอยู่นะฮะ
เอาไปแบกครับ
ครับ
แบกกระถินครับ เอาไปใส่ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ ครับผม เราก็จะแบกกระถินไปเรื่อยๆจนให้มันหมดนะ
แน่นหมดเลยใช่ไหมเอาหลบหน่อยพื้นยิ่งแฉะอยู่วันนี้
ตกใจ วันนี้พื้นก็แฉะเพราะว่าฝนตกหนักนะตอนกลางคืนอ่ะ บักซีนวล
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเร็ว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 หลบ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 
ไอ้แชมป์
อย่าเสียงดังสิลูกเดี๋ยวแพ้ตกใจ ไอ้แชมป์จะขี้ดื้อหน่อย
ไอ้แชมป์ขี้ดื้อ นะฮะ สาเกดงทั้งสั้นเกดงสิงสีดิงต่างๆเร็ว
เอาฝนมาเร็วเร็วเร็ว เอาตรงนี้เลย เกษตรกรน้อยของเราครับ
ครับ วันนี้เราก็ทำการห่อฝรั่งไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูในป่า สีนวล สีนวลน้อย
ให้กระถินเสร็จก่อนสิลูกเดี๋ยวค่อยไป
ครับ ให้กระถินเสร็จแล้วเราก็จะพาไปดู
อ๋อฝรั่ง ฝรั่งก็ห่อเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าเราจะพาไปดูไงพ่อ
ไปดูผลงานใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
เราก็จะพาไปดูผลงาน
เอานี่ผลงาน
ไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่ของ
โอ้ยกินซะอิ่มเลย โอ้โห
เมื่อกี้กับคือปลาเราก็เข้าไปดูในป่ากันได้แล้วนะฮะเพราะทำกระถินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกแป๊บนึง
ครับ เดี๋ยวก็เราก็จะไปพร้อมกันสองคนเลยฮะ
พอดีพื้นมันแฉะ
ใช่ครับ
มันจะทำให้มีเชื้อโรค นะครับเราก็เลยใช้น้ำเปล่า ผสมกับ EM นะครับ
EM อยู่นี่นะฮะ
EM เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับ
จุลินทรีย์ชนิดหนึ่งทำให้น้ำนะครับ
ทำให้พื้นไม่เหม็นไม่มีกลิ่น
ก็ ใช่
นะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับ
ไร้กลิ่น
เราก็ราดลงไป
ฆ่าเชื้อโรคได้นะฮะผม
ราดลงไปไม่ให้มีกลิ่นเหม็นไหมลูก พื้นเหม็นเปล่าเนี่ย
ตอนนี้พื้นก็ยังเหม็นอยู่นิดนึงนะ
ครับ เราจะราดทุกวันนะครับ
เราจะราดทุก วันเป็น เราจะราดทุกๆวันนะฮะ
ราดตรงที่มันเปียกมันแฉะ
ถ้าตรงที่มันเปียกมันแฉะ
วัน วันละสองบัวรดน้ำ
ใช่ครับสองบัวรดน้ำนะ วันละสองบัวรดน้ำยาสิขาดเนาะ วันละสองบัวรดน้ำนะ วันละสองบัวรดน้ำด้วยนะ ด้วยกัน
แพะน้องมีกี่ตัว
18 ตัว
อ๋อ น้องมีตังค์ช่วยพ่อแบกกฐินทุกวันเลยไหมคะ
ทุกวันครับ ทุกๆวันเป็นประจำอยู่แล้วครับ
อ๋อ
น้องชอบเป็นเกษตรกรเหรอครับ
ใช่ครับ โตมา น้องมีตังก็จะ ทำหน้าที่ของน้องก็คือ ทำงานช่วยพ่อ แล้วก็ห่อฝรั่งเป็นเกษตรกรเกี่ยวข้าว เลี้ยงปลาให้อาหารปลา แล้วก็ ตัดกิ่งฝรั่งแล้วก็ จะห่อฝรั่งนะครับ อ่ะ ทุกคนครับ เดี๋ยวพ่อล่าเสร็จแล้วก็เราก็จะไปดู อันนั้นนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปดูคลิปต่อไปผลงานการห่อฝรั่งเดี๋ยวคลิปนี้เราเอา
ผลงาน ใช่
เรื่อง
ให้กระถินแพ้ก่อน
เอากระถินให้แพ้ก่อนนะครับงั้นวันนี้น้องมิตังก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากติดตามช่องน้องมิตังด้วยเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องบ้านสวนมีตังด้วยนะคะบ๊ายบายค่อยเจอกันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย